สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่กำลังเสียดายคุณอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็เรื่องราวแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ อยากให้เพื่อนๆรับเอาพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปนะคะ รับฟังเป็นแนวทางหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่ Curandera of Earth นะคะ ไพ่ Death ค่ะ แล้วก็ไพ่ The Lovers นะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะ ต้องบอกว่าชาวธาตุลมคุณกำลังอาจจะนึกถึงเรื่องราว นึกถึงคนเก่าๆ ยังมีความรักความรู้สึกดีๆนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะก็ยังเป็นโอกาสเป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะยังให้คนเก่าๆในชีวิตของคุณที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยเป็นโอกาสในด้านของความรักอยู่นะคะ แม้ว่าในใจลึกๆก็อยากที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ แต่รู้สึกว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะนึกถึงคนเก่าขึ้นมานะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ขอดูในส่วนของพลังงานของเขานะคะ คนที่เขาเสียดายคุณนะ เป็นยังไงเอ่ย พลังงานฝั่งของเขานะคะ คนที่เขากำลังเสียดายชาวธาตุลมอะนะ มีไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่ The World อ๋อ แล้วก็มีไพ่ดาบขึ้นมาด้วยนะ เรามองว่าตอนนี้เขาก็กำลังอาจจะเผชิญกับเรื่องราวหรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขาต้องจัดการแก้ไขอะนะคะ อย่างเร่งด่วน หลายๆเรื่องที่เข้ามาไปเรียกว่าเป็นปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่างนะคะ ก็คนคนนี้นะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะในหลายๆด้าน อืม ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก คนคนนี้นะ มนมองว่าเขามองถึงเป้าหมายความมั่นคงนะคะ ในชีวิตน่าจะเป็นในเรื่องของการงานนั่นแหละเป็นหลักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไง ทำไมเขาถึงเสียดายคุณนะคะ มา เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาดูกันว่าทำไมนะ เขาถึงเสียดายคุณนะ คนคนนี้เขาเป็นใครคะ คนคนนี้น่ะ เขาเป็นใครเอ่ย คนที่เสียดายชาวธาตุลมอยู่นะคะ เปิดอีกหนึ่งใบนะคะ มาดูกันนะ โอ้โห Six of Cups นะคะ Seven of Swords Ten of Wands แล้วก็ The Star นะคะ ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยรู้จักนะคะ เพื่อนเก่าคนเก่าคนคุยเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าได้หมดเลยนะ เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามีความคุ้นเคยกับเขานะคะ เคยรู้จักกันมาแล้วแหละ เป็นคนที่เรียกว่าอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่โอเคกันมาก่อนหน้านี้ หรือว่าเป็น The แบก ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เขาค่อนข้างพยายามอย่างมากกับความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วมันอาจจะมีในเรื่องของการจบการเลิกลาการห่างหายกันไป ทำให้ในช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่า อืม เขาพยายามมามากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่อาจไปแบบเหมือนถึงฝันที่เคยตั้งไว้หรือเป้าหมายที่เคยวางไว้ได้อะนะ มีไพ่ The Star ขึ้นมาด้วยนะคะ รู้สึกว่าเขาคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะ อยู่ในแวดวงสังคมของเขา หรืออาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆก็ได้นะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่น่าจับตามองนะ เป็นคนโดดเด่นในแวดวงใดแวดวงหนึ่งอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับเขาเพิ่มเติมนะ แนวโน้มนะก็มีโอกาสเป็นคนเก่าๆของคุณมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลมนะ ใครที่เขากำลังเสียดายคุณอยู่คะ มาดูกันนะ ขอดูลักษณะของเขาหน่อยนะคะ ใครที่กำลังเสียดายชาวธาตุลมอยู่คะ มีไพ่หกเหรียญขึ้นมา สามดาบนะคะ ไพ่ King of Cups แล้วก็ Ace of Cups นะคะ คนคนนี้นะน่าจะมีในเรื่องของการที่เราผ่านประสบการณ์หรือเหตุการณ์ที่มันมีการเรื่องของความเศร้า ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความรู้สึกของการให้การรับที่มันไม่เท่าเทียมกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะ แล้วเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นคนที่เคยรักหรือเป็นคนที่ยังมีความรู้สึกดีๆ มีความรักดีๆให้กับชาวธาตุลมนะคะ เป็นคนในสเปค เป็นคนในอุดมคติของคุณเลยก็ได้ แต่ว่ามันมีสถานการณ์หรือมีอะไรที่เรียกว่าเวลาศึกษาเรียนรู้กันแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดความเจ็บ ความเศร้าขึ้นมานะคะ บางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจที่คุณเคยคาดหวังหรือเคยหวังกันไว้อะนะ อืม เขาก็ค่อนข้างเสียดายคุณอยู่นะตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าความรู้สึกเขาตอนนี้นะที่มีต่อชาวธาตุลมเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มีต่อชาวธาตุลมนะเป็นยังไงเอ่ย Queen of Pentacles นะคะ Seven of Cups แล้วก็ ห้า เหรียญนะ เรามองว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้น่ะ เขาเสียดายก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เติมเต็มกับความรู้สึกเขาเท่าที่ควรเลย แต่เขาก็ยังให้คุณเป็นโอกาส เป็นทางเลือก หรือเป็น ช้อยส์ ในความรักของเขาอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ แม้ว่าจะมีการห่างหาย การเลิกรา การจบกันไปแล้วก็ตามนะ มีไพ่ราชินีถือ ถือเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ รู้สึกว่าความรู้สึกที่คาดหวังถึงอนาคตความมั่นคงอะไรต่างๆ ความรู้สึกที่ยังมีกับคุณมันก็ยังมีส่วนที่มันยังตั้งอยู่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่เหมือนแต่ก่อนแล้วแค่นั้นเอง เพราะว่าความรู้สึกมันไม่ได้รับการเติมเต็มเท่าที่ควร มันมีความวิตกกังวล มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างขาดหายไปอะนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะ มีไพ่ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ Temperance นะคะ แล้วก็ Page of Swords นะคะ คนคนนี้นะ เรารู้สึกว่าเขาน่าจะอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในช่วงเวลานี้ ความรู้สึกเขาเนี่ย เขารู้สึกว่ามันเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว เขาอาจจะรู้สึกเป็นอิสระกับตัวเองมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างในชีวิตนะคะ ในหน้าที่การงาน ในการโยกย้ายที่อยู่อาศัยอะไรก็ตามเยอะแยะมากมายเลย แล้วเรารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าสถานการณ์บางอย่างเขาไม่สามารถคาดหวังได้กับชาวธาตุลมอะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราไปมุ่งมั่นโฟกัสกับในเรื่องของการงานและยกระดับคุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้นดีกว่าประมาณนั้นน่ะนะคะ แม้ว่าจะมีความเสียดายอยู่ก็ตามนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าแนวโน้มหลังจากนี้คนคนนี้จะมีการ take action อะไรถึงชาวธาตุลมไหมคะ หลังจากนี้นะ คนคนนี้ที่เขาเสียดายคุณเนี่ย เขาจะ take action อะไรถึงคุณไหม ถึงชาวธาตุลมยังไงบ้างคะ Six of Air ค่ะ Knight of Fire อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ มันมีโอกาสจังหวะช่วงเวลา เขารู้สึกว่าถ้าเรายังเป็นคู่กัน มันก็มีโอกาสของการวนกลับมาได้อยู่แล้ว แต่มันต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงตัวตน เปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตก่อน ไม่ใช่ในช่วงเวลานี้แน่นอนนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะกำลังต้องการที่จะ move on ไปข้างหน้า มี passion กับอะไรบางอย่างและเดินหน้าไป แต่เรารู้สึกว่าคุณทั้งสองคนมันมีโอกาสของการวนกลับนะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าเพิ่มเติมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของทั้งคุณและเขาจะเป็นยังไงคะ คนที่กำลังเสียดายชาวธาตุลมอยู่นะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ย Six of Earth ค่ะ มีในเรื่องของการแชร์นะ sharing นะคะ แล้วก็ สี่ถ้วยขึ้นมา สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ แนวโน้มเนี่ยเรามองว่าใครบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสกับเรื่องราวตรงนี้ หรือทำเป็นไม่สนใจ มากมายนักอะกับ choice ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะมุ่งมั่นกับในเรื่องของการทำงานหาเงินและสร้างความมั่นคงในชีวิต แต่เรารู้สึกว่าก็ยังมีการได้กลับมา sharing อะไรบางอย่างกัน sharing ชีวิตทำให้รู้สึกว่า เอ่อ มันมีการได้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันบ้างอะนะ เดี๋ยวมนขออนุญาตดูเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันแนวโน้มของความสัมพันธ์นะคะ Knight of Earth ค่ะ อัศวินถือเหรียญ The Magician นะคะ Queen of Air ค่ะ ผ่านประสบการณ์ ผ่านอะไรมากันก็มากแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่แนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการที่คุณร้องขอต่อจักรวาลหรือว่าเป้าหมายของคุณนั่นแหละ ว่าคุณต้องการแบบไหนแล้วมันเกิดการ manifestation ขึ้นมาในรูปแบบนั้น ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปแบบเป็นระบบเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น มีการบริหารจัดการหรือ support ความรู้สึก ถ้ามีการพัฒนากันต่อไปในอนาคตหรือการวนกลับเนี่ย มันจะพัฒนากันด้วยความชัดเจน ความเด็ดขาด เพราะผ่านการเตรียมความพร้อม ผ่านการที่เราประเมินสถานการณ์ดูแล้วว่าจะเป็นยังไง ผ่านการจัดการแก้ไข โดยคนที่มีประสบการณ์ทั้งคู่นั่นแหละ ในความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยเจ็บ เคยหนักกันมาแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณร้องขอต่อจักรวาล แล้วก็สิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณน่ะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางนั้นนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ลัคนากันย์ ชาวราศีตุล ลัคนาตุลนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับเอาพลังงานบวกๆไปนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ได้พบเจอกับความสุขความสมหวังในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆคอยอัปเดตให้รับชมกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ